ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Timberborn อีกครั้งนะคุณผู้ชมหลังจากครั้งที่แล้วเราก็พกสติมาเล่นแล้วก็รู้สึกว่า ชีวิตก็ดูดีขึ้นนิดนึงนะ ทีนี้ว่า ครั้งที่แล้วเราคุยกันไว้ใช่ไหมว่า เราจะทำการย้าย ไม่ใช่ย้ายสิ ผมจะสร้างเขื่อนกั้นตรงนี้ แล้วก็จะกักน้ำไว้ในบริเวณนี้หมดเลยเว้ย ทีนี้ปัญหาที่เราต้องไปเจอนะ ก็คือ district มันไม่ถึงเว้ย เราต้องขยาย district ผมคิดว่าผมจะ คือการย้าย district ของเกมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราสร้างเสร็จนะ เราต้องสร้าง district เสร็จแล้วก็ทำการสร้างdistrict gate ปะ มันตอนนั้นที่เราคุยกันว่ามันคืออะไรนะ มันอยู่ตรงไหนวะ ไม่ใช่ตรงนี้ border เดี๋ยว มันอยู่ไหนวะ เอ้า อยู่ตรงนี้ปะ นี่เพื่อแบ่ง district แล้วก็การที่จะสร้าง district ใหม่อ่ะมันจะต้อง มีข้าว มีน้ำ มีสาธารณูปโภคที่จำเป็นนะ ซึ่งคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ ค่อนข้างจะยากเว้ย ดังนั้นเดี๋ยว part นี้เราทำการ หาวิธีขยายพื้นที่สีเขียวแล้ว ทำนาเพิ่มดีกว่า ใช่ แล้วก็ เราจะมาทำตรงนี้ให้เสร็จนะ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะ เนี่ย อันเนี้ยเราก็เล่นงานไปเลย เดี๋ยว โอเค ผมกำลังสงสัยอยู่ว่าที่มันมาสร้างเนี่ยเพราะว่าอะไร อันนี้ผมจะสร้างอะไรวะผมจำไม่ได้ ที่ดูดน้ำ น่าจะใช่นะ ตรงนี้ น่าจะใช่ น่าจะสร้างที่ดูดน้ำ แล้วก็เดี๋ยวจะขยายโรงงาน ทำแถบโรงงานฝั่งนี้ถูกไหม แล้วก็ จะทุบทิ้ง ทุบอันนี้ทิ้งไปอันไป จะทำ บันไดขึ้นไป อ่ะ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ใช่แล้ว แล้วก็ ทำถนนลัดเลาะไป ซึ่งไม่รู้ว่าทำทำไมด้วยนะ ประเด็นอะ <laughs> ซึ่งไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมทำทำไม แต่ไม่เป็นไร ผมทำไปแล้ว โอเค ขอเร่งความเร็วขึ้นมานิดนึง ฤดูแล้งยังไม่ได้มาในใกล้ๆนี้ ระหว่างนี้เราควรจะพัฒนาอะไรรู้ไหม ตัวนี้จริงๆอะอยากได้เว้ย เพราะว่า มันเป็น unique building ก็คือ สิ่งก่อสร้างพิเศษเฉพาะ factor เนี้ย faction เฉพาะเจ้าพวกผมจำชื่อไม่ได้ว่า มันคือเผ่าอะไรวะ จำไม่ได้อะช่างมันเถอะ ก็เนี่ย120เองนะ มีเท่าไหร่วะ400กว่าปลดล็อกไปเลย อันนี้มันเท่าไหร่ แต่อันนี้ใช้เกียร์ อ๋อ มัน อันนี้ใช้ paper ด้วย อันนี้ไม่ใช้ คือตัวนี้มันก็มีตัวนี้ก็จะดีอย่าง เพราะว่ามัน สามารถกำเนิดพลังงานให้เราได้เลย โดยที่แบบว่า เราก็ไม่ต้องไปไอ้นี่เยอะ ถูกไหม เนี่ย อย่างเงี้ย ผมก็ รื้อออกไปอัน มันต้องใช้คำสั่งนี้เนาะ หรือแปลงนี้ออก เดี๋ยวรอเขามาเกี่ยว แล้วเราก็จะ สร้าง แล้วก็ต้องรื้ออันนี้เป็น4ทางแทน ก็ทุบมันเลยแล้วกันเนาะ โอเค แล้วเราก็ เดี๋ยวใส่สีทางเข้าไปแทน ขอเร่งงานหน่อยตรงนี้สำคัญ โอ้ นี่ไงคุณผู้ชมหลังคามาแล้ว ลืมเรื่องหลังคาไปเลย เนี่ย อ๋อ อันนี้คือคลังข้างบนเต็ม ผมกำลังดูอยู่ว่ามันต่อขึ้นมาได้อีกไหม ไม่น่าได้แล้วเนาะ ไม่ได้แล้วล่ะ ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวจะใส่หลังคาปิดไปเลยเว้ย เพื่อความสวยงาม ใส่ไป1อัน มันบวกด้วยนะ ไม่ใช่อะไรหรอก อันนี้คืออะไร 2 คูณ 2 120 อ้าว มีปัญญาจ่ายอยู่แล้ว ทางไหนดี ประตูบ้านทางไหน อย่างนี้ดีกว่า นี่ มันต้องแบบให้มัน เข้าแก๊ปกับประตูบ้านใช่ป่ะ เหมือนศาลพระภูมิเลยวะ เหมือนป่ะ เหมือนอยู่นะศาลตายายอันเนี้ย <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวขอเร่งความเร็วหน่อย ระหว่างนี้เราก็จะรอเขาสร้างไปด้วยคุณผู้ชม ผม เราไม่มีกระดานเหรอ ทำไมอ่ะ คือกำลังไม่พอ กำลังการผลิตไม่พอเหรอ ที่ไม่ปั่นเนี่ย ที่เงียบกันอยู่เนี่ย ทำไม หรือว่ามันตอนกลางคืนมันไม่ทำงานวะ โปรดักต์ 90% 8 8 9 9 มันก็ผลิตนี่หว่า อาจจะคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น หรือเราจะลอง เดี๋ยวไหนๆมันก็ว่างแล้ว หรือไป2อันก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่มัน ไม่คุ้มเนาะ ไม่คุ้มมันอันเดียว อันนี้เดี๋ยวรอสร้างอะไรต่อมีอะไรก่อนนะ เดี๋ยวผมจะดูว่าผมจะแทรกกันหันแบบ กลางหัน เหมือนจะต้องว่างรอบ เขายังไงดี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีพื้นที่ว่างรอบๆมัน ก็จริงๆก็วางตรงนี้ได้ เพราะตรงนี้เราไม่ได้วางอะไรอยู่แล้ว อ๋อ เราจะวางอันนี้นี่หว่า เป็น ตัวนี้ถูกไหม เนี่ย ป๊าบ เอานี่ก่อน เอาลงนี้ก่อน ผมต้องใส่ ข้อต่อเพิ่มด้วย อ่ะ ให้ไปทางนี้ แล้วก็ไปดู อ้าว แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นเหมือนกันสิงั้น ถูกไหม เพราะว่าตัวนี้มัน เฮ้ย อ๋อ มันไม่ใช่1คูณ1คุณผู้ชม มันคือ3คูณ3เว้ย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้า3คูณ3 3คูณ3ก็ไม่มีที่ตั้งนี่หว่า ก็คือยังไม่มีที่ตั้งณเวลานี้ถูกไหม อันนี้จะต่อแกนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย เพราะว่า ต้องทำทางเดินค่อมมานี่ ใช่ใช่ใช่ ดีฟใช่ไหม12อัน อ่ะต้องทำอันนี้เสร็จแล้วเราก็ทุบอันนี้ทิ้ง แล้วก็ทำทางเดินขนาบมาอย่างนี้ แล้วก็ทำไอ้นี่ โอเคตามนั้น อ่ะ ไม้วัดนี่เสร็จแล้ว แต่ไม่รู้ว่าใช้งานยังไง ไม่รู้อ่ะ ก็สร้างไว้แล้วแหละ แต่อ๋อ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าใช้ยังไงตอนหน้าแล้ง ตอนนี้เราพวกวีเวอร์ก็ได้พักผ่อนอย่างสงบ เอ้ย หมายถึงว่า มีความสุขกับการพักผ่อนนี่พักผ่อนอย่างสงบ นั่นมันตายละ เดี๋ยวใส่ จริงๆมันจะมีแบบ เนี่ยอย่างนี้ก็อยากจะใส่เพิ่มนะ 250 อ่ะ อ๋อ ไม่พอว่ะ เราควรจะมีตัววิจัยเพิ่มเว้ย ถ้ามันอยู่ติดๆกันมันน่าจะบวกบัฟมะ จินตนาการเอาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ถ้าแบบนี้มัน ตอนนั้นผมวางผังยังไงผมก็จำไม่ค่อยได้ มันจะต้องมี บันได ขอดูก่อนนะ มันต้องเป็นใช้บันได2อัน มันคล่อมได้ใช่ไหม มันจะเป็นแบบนี้ และอันนี้มันก็จะพับได้ แล้วก็จะได้อีก1ชั้น ใช่ปะ หวังว่ามันจะขึ้นได้ วางไว้อย่างนี้ก่อน เป็นแค่เรียกว่า mock up มี homeless ไหมเขาด้วย homeless มีไหม ล็อก mini homeless มี0แต่ว่าปัญหาเรื่องอาหารเนี่ย ในอนาคตมันมาแน่เว้ยคุณผู้ชม ดังนั้น จะทำการตัดต้นไม้เสียซะตรงนี้ เคลียร์ซิ อ่ะ ไม่ใช่เหรอ อ๋อ อันนี้ อ่ะ คัดออกไปเลยจ้า มันมีอะไรที่มาถึงหรือเปล่า ไม่มีหรอกคุณผู้ชมต้องสร้างธงเพิ่ม ธงตัดไม้ Lumberjack Camp เดี๋ยวจะดูกันนะ บริเวณนี้แล้วกัน เพราะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราขยายเป็นนาอีกได้อยู่ ตรงนี้มีอะไร มี warehouse แล้ว ต้องมีขนส่งมาถึงไหมรู้สึกยังไม่ถึง ขนส่งคืออันไหนวะ อันนี้ปะ อันนี้ปิดไปก่อนยังไม่ได้ใช้ อันนี้คือ holding post อ๋อโอเค มาถึงแต่ค่อนข้างไกลคุณผู้ชม เดี๋ยวจะสร้าง ขนส่งบริเวณนี้แล้วก็ บ้านชาวนาเพิ่ม แต่ตอนนี้มันสร้างได้ก็สร้างไปก่อนนะ บ้านชาวนามันคือ ฟู้ดแล้วก็ ฟาร์มเฮาส์ สดใหม่ทุกเช้ามามันยุค มามุกแบบ5 บาท10 บาทอะเราอะ อ๋อ มาต้องกดตรงนี้เนาะปับปับ โอเค เดี๋ยวขอเร่งความเร็วหน่อยเถอะ โอ้ คุณผู้ชม น้ำเต็มตลิ่งแบบว่า ปริ่มเลยนะ นี่ที่เห็นมันนูนๆคือแบบ มันเป็นแรงตึงผิว ก็คือแบบแหกอะที่ตรงนี้คือแบบล้นละ ผมคิดว่ามันอาจจะไม่มีปัญหาอะไรก็ได้นะ น้ำก็ยังคงล้นทะลักเรื่อยๆ ซึ่งแคร์ไหม ไม่แคร์นะฮะ ปล่อยนะฮะ นิดหน่อยนะฮะ ถ้ามัวแคร์ตรงนี้แล้วทุกคนตายก็ไม่คุ้มนะฮะ นี่อะไร หยุดไหล ทำไมไม่ไหลอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีกังหันแล้วก็เดี๋ยวก็ทำงานเองนั่นแหละ อันนี้มันต้องใช้9อันเลย ผมต้องถางไป ทำไมผมต้องถางคนในเมื่อมันมีอันนี้อยู่แล้ว โอ้โอ้ 0.1 แล้วคุณผู้ชม จะเริ่มทำการปิดเขื่อนแล้วนะ โอ้ โอ้ <laughs> น้ำนอง ดีดีดี น้ำนองเงี้ยดีละ หน้าแรงมาแล้วเว้ย ปิด โอ้ กดผิด กดผิด ไม่ใช่อันนี้ มันต้องอันนี้ ปิดเขื่อน อันนี้ก็ ปิดเขื่อน น้ำจะท่วมปะวะ ถามว่าน้ำท่วมไหม ท่วมนิดหน่อย แต่กักน้ำได้เยอะ ปีนี้กักน้ำได้เยอะเพราะว่า ไม่เยอะว่ะ แต่ก็ยังกักได้ถือว่ากักได้อยู่ ถูกปะ ก็เอ๊ะ ผมว่าผมปิดทันนะ ช่างมันละกัน อันนี้เราสามารถลงมาสร้างได้แล้วใช่ไหม บางทีก็งงมิติของมันนะ ว่าอะไรเป็นอะไร จริงๆอยากได้พลังที่มันเสถียรกว่านี้ อันนี้ก็สต็อปจุดการทำงานไปก่อน เปิดไว้อย่างละโรง2โรงก็พอ จริงๆอ่ะ ถ้าอยากให้ทำงานเราควรจะมี เราต้องมีเลยแหละ ไม่ใช่เราควร เราต้องมี ตัวนี้ ใช่ไหม ขอเล่นก่อนนะ อุ้ย มันอยู่หมวดนี้แล้วก็กังหันลม ใส่ไปตรงนี้1อัน แล้วก็ใส่3ทาง อันนี้มันจะมีโรงอะไรหรือเปล่า มันก็ใส่4ทางไปเลยสิ ถ้ามันจะมีโรง yes ทิ้งไป ใส่4ทางแล้วต่อพ่วงเข้าไป เผื่อในอนาคตจะมี ไม่เผื่อ มีแน่ๆโรงกระดาษ เพราะว่าต้องใช้กระดาษทำไดนาโมทำไดนาไมต์เยอะแยะมากมายนะ ปลดล็อกเลย เนี่ย อย่างนี้ paper ผมรู้ว่าทำอะไรได้ แต่ตอนนี้อยากได้ไดนาไมต์ เพราะว่าไดนาไมต์สามารถ เอามาระเบิดดินเพื่อทำ คลองส่งน้ำเข้าไปในดินแดนพวกนี้ได้ไปคุณผู้ชม แต่ปัญหาคือเราเจาะแล้วเราต้องหาที่ระบายให้มันด้วยนะ ไม่งั้นมันก็จะท่วม อย่างเงี้ย สามารถแบบพื้บเอาอย่าเลยยากว่ะ วุ่นวายไปหมดอะไรก็ไม่รู้ คำถามคือกระดาษไปทำอะไร Temper ศาลเจ้า อันนี้ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไร ลีโด อันนี้น่าปลดล็อก แต่ว่าแต้มไม่พอ 1,800 แล้วมันใหญ่มาก 250 คือแต้มไม่พอสักอย่างตอนนี้ ผมรู้แล้วล่ะ ผมจะทำอะไร ผมคิดว่าผมรู้แล้วแต่ผมกำลังดูอยู่ ว่าผมสามารถอัดได้ไหม ถ้าผมอัดไม่ได้ผมก็จะสร้างมันแถวๆนี้แหละ ก็คือ เดี๋ยวนะ อันนี้มันอัดบ้านได้ปะวะ อันนี้ใส่บ้านได้อีกหลังหนึ่ง ใส่บ้านก่อน ขอใส่บ้านก่อนกันงง ใส่บ้านได้หนึ่งหลัง แล้วตรงนี้มันก็จะใส่อะไรไม่ได้ถูกไหม เราก็ทำเป็นพื้น ทำเป็นพื้นแบบ ทำแบบเอาไม่ได้เนาะ <laughs> อยากรู้อันนี้คืออยากรู้เฉยๆไม่ใช่อะไร แล้วก็ใส่บ้านตรงนี้ สร้างอันนี้เราก็ แซนเราก็จะใส่อันนี้ได้อีกอันหนึ่ง ป้าเห็นป้าพอดี แล้วตรงนี้จะแต่งอะไรก็แต่งไปเนี่ย แต่ถ้าเอา rooftop แบบ rooftop ตรงนี้คือวางไม่ได้เลยเว้ย เพราะว่ามันติดบ้านติดอะไร ต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ซึ่งยังคิดไม่ออกก็ปล่อยไว้งั้นก่อน โอเคนะ แผนเราสำเร็จลุล่วงไหม ใช้น้ำที่เอ่อล้นให้เป็นประโยชน์ แล้วเราก็ค่อยๆแบบ จ่ายน้ำมาทีละนิดทีละนิด อ๋อ ผมนึกออกแล้ว ผมใช้ paper ทำอะไร paper ใช้ทำกังหันอันใหญ่ไง ใช่ไหม เออ อุ๊ยแต่ตั้ง 1,400 นะ แต่ก็ถ้าผลิตไว้ก่อนก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อ๋อ อันนี้ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกนะ 250 ของไม่พอ ไม่เป็นไร ทำลง แต่มันต้องใช้ไม้เพิ่มคุณผู้ชมมัน คำถามคือคุ้มใช่ไหม แล้วก็ ถ้ามันแบบ มันไม่คุ้มขึ้นมา มันก็จะไม่คุ้มไง เข้าใจความหมายผมปะ คือมันจะผลิตไม้ต้นไม้แบบนี้ไม่ทัน ดังนั้นเราควรจะทำการ เพิ่มการผลิตไม้สูงให้ได้มากกว่านี้ก่อน หรือ paper มันมีสูตรอื่น ไม่รู้เหมือนกันว่าอันเนี้ย ขอดูก่อนนะ ไม่น่ามีนะ เดี๋ยวขอดูก่อน มันจะมี อันนี้ไม่เกี่ยวคน ลงสี ไม่เกี่ยวนะ อันนี้เป็นพวกขนม พวกแครกเกอร์ พวกอะไรอย่างนี้ อ๋อ อันนี้สร้างเสร็จแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ aqua ไอ้นั่นน่ะ aqua farm aqua farm ใช้6ช่อง โอเค 6ช่อง 6ช่อง อยากรู้อยากสร้างลีโดอ่ะลีโดไม่ใช่ดิวโดนะลีโด ลีโด ลีโด250งบไม่พอปล่อยไว้ก่อน เฮ้ย สบายมากกว่าอีแค่น้ำแล้ง ด้วยโครงการ บริหารจัดการน้ำกว่า 4,000 คุณผู้ชม ตอนนี้ การไม่มีอาหารไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือเราไม่มีน้ำ ปัญหาคือเราไม่มีน้ำนะฮะ เราต้อง พึ่งฝากความหวังของเราไว้กับ เจ้าเครื่องสูบน้ำพวกนี้ ใช่แล้ว จะสำเร็จปะวะ คือมันมีบางมันไม่ใช่ว่าทั้งหมดนะ มันเป็นแค่บางตัว หมายว่าพอเราวางปั๊บมันก็จะมีวีเวอร์มากินเลยเว้ย แสดงว่าน้องหิวมากเลยนะ เราต้อง สู้ๆหน่อยนะน้องนะ พี่ต้องเพิ่มแล้วล่ะ พี่รู้แล้วพี่จะเพิ่มตรงไหน พี่จะดูดมันตรงนี้เลย แต่ว่าพี่ต้องสร้างโครงสร้างแบบ ยิ่งใหญ่อลังการ มันมีทางอื่นไหมวะ ตรงนี้ใช่ไหมที่เราจะทำ2อัน แต่ว่า มันติดที่ต้นไม้2ต้นนี้ ใช่ปะ สร้างไม่ได้นะ ติดต้นไม้ ต้อง เมื่อกี้เหมือนมันเตือนอะไรสักอย่าง ขอสต็อปก่อน ผมต้องทำการ ถอนรากถอนโคนต้นไม้ตรงนี้ออก โอเค สั่งมาแล้ว เดี๋ยวขอไปดูก่อนน้ำมันเหลือเท่าไหร่ มีใครตายยัง ยัง น่าจะยัง ไม่ได้ดูเลขเลย water 61 ได้อยู่นะ water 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 ได้อยู่คุณผู้ชม ได้แหละ สัญญาณน่าจะดีหรือเปล่า ขอดำน้ำดูหน่อยได้ไหม อยู่ประมาณเกือบประมาณครึ่งหนึ่ง แต่ก็ยังไม่มีวีเวอร์ตัวไหนตาย 49 ตอนนี้เป็น 54 แล้ว ยังจะมีเวลามาปั๊มลูกอีกเหรอ มันแห้งแล้งขนาดนี้พวกนายยัง มีอารมณ์ โอ้โห อยู่น้ำกันเต็มเลยวะ ต้องดูดน้ำ นี่มันสร้างแล้ว มันสร้างแล้ว โอเค โอเค รีบมาสร้างเลยพี่ ใช้ไม้ 12 อัน ไม้เรามีเป็นร้อย ไม่ใช่ปัญหาหรอกกับไม้อะ ปัญหาคือ คนงาน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ไล่คนส่งของออก ลบไป1ตัว เห็นไหมเขาก็จะมาดูดน้ำ โอเค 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 ลบอีก1ตัว เดี๋ยวก็จะมาดูดน้ำ เรียบร้อย หวังว่าจะช่วยได้นะ อีก2เครื่องนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าจะช่วยได้เยอะหรือเปล่า แต่ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ด้วยพลังงาน 84,000 เซลล์ของผมเนี่ย บอกว่าเราจะต้องรอด นะ เราจะต้องชนะ กับเหตุการณ์ครั้งนี้ น้ำลงน้ำแล้งอะไร กระจอก ดูดเข้าไปน้ำดูดเข้าไป เพิ่มกำลังการผลิตแล้วน่าจะพอช่วยได้ เพราะว่าจำนวนประชากรวีเวอร์มันเพิ่มขึ้นมันทำให้การดูดน้ำนั้นมันบัตันเจ้าเดี๋ยวนะ เพิ่มอันนี้อีกสักหน่อย แล้วก็ เดี๋ยว ผมยกเลิกกัน ปลูกต้นไม้ตรงนี้แล้วก็ ทำการรื้อถอนตรงนี้ ใส่อีกเครื่อง ดูดไปเลย พี่ดูดทำไมอ่ะคือสงสัยอ่ะ อ๋อมันอาจจะมีระบบกรองระบบอะไรของมันนะเนาะกำลังสงสัยว่ามันก็แค่ มาที่สะพานนี้แล้วก็ ลงไปกินน้ำไง เดี๋ยวมันต้องเล่นงานกันสักนิดหน่อย ขอด่วนๆเลย เพื่อความอยู่รอดทั้งนั้นอ่ะ ดูดิเห็นปะ นี่ขนาดแบบ 4-5 เครื่องมันก็ยังไม่ค่อยจะพอเลยนะ มีใครตายยังยัง นอกจากไม่ตายแล้วยังว่างงานเพิ่มอีกต่างหาก โอเคเพิ่มไป อ๋อจริงๆเราต้องเก็บคนไว้ เราควรจะเก็บคนไว้ทำไอ้นี่เว้ย <laughs> ทำไอ้ตำแหน่งงานที่ว่างลงเนี่ย ลืมสนิทเลย ไม่เป็นไรหรอกนะ คนกันเองอะเนาะไม่เป็นไรหรอกวีเวอร์กันเองกากีนัง อ่ะ เล่นงานหน่อย ช่วยกันสร้างไอ้นี่ก็หมดเอาหมดเอาเลยมันสูบไม่ทัน มันสามารถทดน้ำขึ้นไปข้างบนได้จริงแต่ว่ามันก็ใช้น้ำเยอะเช่นกันเว้ยคุณผู้ชม ตอนนี้ไม่มีคนงาน ถ้าเราไม่มีคนงานเราก็จะปลดออกจากตรงนี้จึ๋ง โอเค มีอยากมีแล้วดูแค่แบบ ตอนนี้เหลือ 0.4 แล้วเหรอ อ่ะ ปล่อยมาหน่อยนึง พรืด มันก็ว่าน้ำมันไม่ได้ระเหยไหมตอนแรกผมเข้าใจว่าน้ำมันระเหยนะถ้าเราเก็บน้ำแล้วน้ำมันก็ไม่ได้ระเหยนะมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นนะ เราก็ค่อยๆปล่อยมาใช้ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ดีแล้ว อันนี้ก็อ๋อนี่มันปิดอยู่แล้ว เดี๋ยวพอหมดหน้าแล้งเนี่ยเราก็เปิด ไปเลย อันนี้ก็กลับมาเปิดได้แล้วมั้ย ประเด็นคือจะมีคนทำงานหรือเปล่า พานี้ไม่เอาแล้วมากขอกังหันเสร็จก็ยังดีนะ เดี๋ยวมันก็คงมีมาแทนแหละ อีกครึ่งวันคุณผู้ชม เราไม่ตายหรอกเครื่องดูดน้ำกูเยอะขนาดนี้ สูบเข้าไปพลังแห่งการสูบ เลือดสูบเนื้อ แพลงมันไม่ค่อยพอนะ ใช้เยอะแต่ว่าผลิตไม่ทัน ตอนนี้ไม้ไม่เยอะไม้ก็ค่อนข้างเยอะถึงจะไม่เยอะมากแต่ก็มี ขอดูความสุขของประชากร รู้ไม่ครบไม่เป็นไรเดี๋ยว เบรด ขนมปังก็ผลิตไม่ค่อยทัน ไม่เป็นไรเนาะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง จะเปิดเขื่อนได้แล้วอีกนิดนึง อันนี้ก็ ระบายน้ำไปได้มั่งแล้วมั้ง โอเคน้ำมาแล้ว 0.5 ครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็ อันนี้ก็เปิดไปเลย อันนี้ก็เปิดไปเลย ปล่อยน้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว ไหนอะน้ำ อีกแล้ว อีกแล้วอะ ปัญหาเดิมเลย รีบเกินไป กลายเป็นว่า แต่มันก็ได้อยู่นะ ได้แหละ ได้แหละ ได้แหละมั้ง กำลังดูอยู่ว่ามัน ก็สูงของมัน ได้แหละคุณผู้ชม แต่ปัญหาคือ อ๋อ พวกนี้มัน มันไม่ค่อยมีพลังงาน ใช่ไหม มันแหลก power ใช่ไหม no power จริงด้วย เดี๋ยวรอน้ำมาเนี่ยก็จะ น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว ซูม เดี๋ยวนะ ต้องเปิด เขื่อนนี้ก็ต้องเปิดเหมือนกัน ไปมา น้ำไหลแล้ว น้ำมาแล้วจ้า โอเค เดี๋ยวมาดูซิยังไง คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ว่า จริงๆ อยากจะเล่นงานตรงนี้ แต่ว่าไม่มีแพลงเลย แต่ปรับ priority เป็นสูงสุดไปก่อนแล้วกัน อันนี้ก็ คือทุกอย่างขาดกระดานเว้ย ทำให้แบบ งานมันไม่ไปไหนอะ บริเวณนี้เราก็ทำไอ้นี่ได้นะ สิ่งที่คิดเอาไว้ แต่มันใช้ตั้ง 40 อ้าว ใช้ 50 นี่หว่า มันต่อกันได้ใช่ไหม เนี่ยเหลือเศษอันไม่เป็นไรหรอก เห็นเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว สิ่งของต่างๆเริ่มมาแล้ว กระดาษเอามาทำอะไรนะลืม กระดาษมาทำอะไรวะ มีบางอย่างใช้กระดาษแต่ผมลืมว่ากระดาษใช้ทำอะไร และเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญด้วย ระหว่างนี้ก็ ทำอันนี้ไปก่อนแล้วกัน Drop off point มันควรจะสร้างยังไงวะ กระจายสินค้า เดี๋ยวเราดูก่อน ปรับกระจายสินค้ามานี่ แล้วก็มา drop point สร้างแม่ง2อันเลย <laughs> เอ้า เอามาสร้างได้อย่างนี้เลยเหรอ แล้วก็เดี๋ยวมันต้องมีนู่นนี่นั่นอีก ค่อยๆวางไปเดี๋ยวไว้ part หน้าก็ได้ part นี้ได้นี้ละ ลงกระดาษเอามาทำอะไรวะ เฮ้ย อยู่ๆก็ลืมเฮ้ย แต่จำได้ว่าต้องสร้าง สร้างไปก่อนแล้วกัน โอเค สร้างแล้ว ไม่มีวีเวอร์คนไหนว่างเลย ทำนู่นทำนี่กันนะ แต่ตรงนี้ไม่น่าจะหมดปัญหาเรื่องไอ้นี่ละ เรื่องพลังงาน ผมควรนึกก่อนนะ ผมลืมอะไรปะวะ ไม่น่าจะลืมอ่ะ อ๋อ นี่ตัวนี้ใช้กระดาษ แต่ว่าโหต้องใช้ตั้ง 1,400 อันนี้ก็ใช้เหล็ก อันนี้ใช้เหล็กปะไม่ใช้ แต่ใช้ 1,100เหมือนกันปลดล็อก แต่ให้ที่ครั้งละ10เลยนะ โอเค รู้แล้วแหมแค่อยากดูเฉยว่าใหญ่หรือเปล่า ก็ไม่เป็นไร ก็เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Timberborn part นี้ก็ มีกังหันลม นี่แหละ มีแค่นี้แหละ กังหันลมผู้น่ารักนะ แล้วก็โรงกระดาษที่ยังสร้างไม่เสร็จ เฮ้ย หรือเอา อันนี้ดีกว่า เดี๋ยว ได้ไหม กำลังอยู่มีความเป็นไปได้ปะวะ เกียร์14 เกียร์15 plank 40 ได้อยู่นะ ก็แค่ต้องเร่งงาน ขอลงกระดาษสักอันแล้วกัน เกือบจะตัดจบคลิปแล้ว โอเค คุณผู้ชมสร้างเสร็จแล้วนี่เป็นไงก็ดูมีอะไรหน่อย เป็นแบบโซนอุตสาหกรรมเล็กๆ เริ่มกำเนิดขึ้นแล้วนะ เป็นแบบว่ามีกังหันถึง3อัน แล้วก็มีกังหันลมด้วย แต่เสียดายจังน้องไม่หันมาไม่เป็นไร แล้วก็มีโรงทำกระดาษนี่เห็นไหม มีโรงทำกระดาษแล้วเนี่ย ในอนาคตอาจจะมี กังหันลมขนาดใหญ่ออกเสียงคำนี้ไม่ได้จริงๆ ก็โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับ Timberborn part นี้ก็ต้องไปแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปเลยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ